อ่ะ feedback ละครเป็นยังไงบ้าง
Feedback ดีมากเลยค่ะ ก็เมื่อวานเพิ่งจะจบไป เสียใจไม่อยากให้จบเลย
แต่เหมือนมิวได้รับคำชมเยอะเหมือนกันจากเรื่องนี้
ใช่ได้รับคำชมเยอะเหมือนกันค่ะ ด้วยเนื้อเรื่องด้วยทุกอย่างมันเหมือนมันลงตัวมันประกอบไปกันหมดอะค่ะ
จากตอนแรกเหมือนคนจะไม่ค่อยอินแบบคู่จิ้นณเดชน์มิวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เริ่มมีคนแบบยอมรับมากขึ้น
ใช่ เพราะว่าเหมือนกับมิวกับณเดชน์ก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้มาเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกคนก็คงจะยังแบบว่าจะยังไงจะเคมีจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่บอกว่าพอละคร on air feedback ก็ดีคนก็ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกลุ้นไหมคะว่ามันจะประสบความสำเร็จขนาดนี้
ก็ลุ้นเราก็ลุ้นๆเหมือนกันแหละค่ะว่าออกมาแบบคนดูจะชอบกันหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยค่ะ
จะมีเรื่องต่อไปยังไง
ฟังไม่ได้ยิน
อะไรนะคะ
น้องไม่ได้ยิน
จะมีเรื่องต่อไปคู่กันอะไรยังไงไหม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ แต่ว่าถ้ามีก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
งานคู่ติดต่อมาเยอะไหมคะ งานคู่กัน
อ๋อจะมีแบบเป็นคู่กับพี่อู๋ค่ะ คู่กับพ่อลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละครนะคะละครหลังจากนี้จะมีคู่กันไหม
ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะใช่
มันมีกระแสแบบคนเขาบอกว่าเล่นคู่กันเยอะก็เลยทำให้แฟนเราอะหึงอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่มี ไม่มีค่ะเขาก็ดูเหมือนกันดูเรื่องนี้เหมือนกันก็บอกว่าเรื่องนี้เราแบบเล่นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปกติเขาไม่ค่อยดูละครก็เออดูเรื่องนี้แล้วเขาแบบว่าเออสนุกอะไรแบบเนี้ย
ส่วนตัวเขาอินกับละครที่เราเล่นไหมคะ
เขาดูบางเรื่องบางเรื่องที่เขาแบบว่าดูแล้วสนุกเขาก็จะดูบางเรื่องที่เขาแบบเฉยๆก็ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็ชมใช่ไหมคะว่าพัฒนาการด้านละครดี
เออแต่ว่าเรื่องนี้เขาก็แบบว่าชมเราว่าแบบเราเล่นดีอะไรอย่างเงี้ยปกติเรื่องอื่นเขาก็จะแบบว่ามีบอกบ้างว่ายังเล่นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้บอกว่าโอเคเล่นดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีเขาแซวอะไรไหมคะเขาแซวละครอะไรยังไงเหรอ
ก็จะแบบร้องไห้เก่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่าแซวแบบว่าแบบไม่เห็นมี moment อะไรเงี้ยเขาอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
อ๋อ ไม่มีค่ะไม่มี
ค่ะพี่เดชเพราะว่าปีนี้แบบครบรอบ7 ปีแล้วด้วยใช่ไหมที่คบกัน
เออน่าจะหกนะคะน่าจะ6 ปี
กลัวแบบอาถรรพ์เลข7อะไรอย่างงี้บ้างไหมอ่ะ
ไม่กลัวค่ะเพราะว่ามิวว่ามันก็เหมือนมันอยู่ที่เราทำปฏิบัติตนกันเองมากกว่าค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเลขเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยหรอก
มีแบบจะเอามาเปิดตัวให้เห็นหน้าอย่างเงี้ยกันบ้างไหม
ไม่
คบกันนานขนาดนี้มีการวางแผนยังไงต่อบ้างคะ7 ปีแล้ว
<laughs> ไม่มีเลย ก็คงจะแบบว่าก็คบกันแบบเนี้ยแหละค่ะน่าจะโอเคเรา
อย่างที่บอกว่าไม่มีการเปิดตัวอย่างนี้ฝ่ายชายมีการแบบว่าแบบ รู้สึกแบบว่าน้อยใจบ้างไหมคะ
ไม่มีนะคะจริงๆเขาก็ happy นะที่จะแบบว่าไม่ได้มาเปิดเผยอะไรมากมาย อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆเวลาแบบเราคบกัน7 ปีอะแต่ว่าหลายคนแบบแทบจะไม่เคยเห็นข่าวหรือว่าเห็นมิวพาไปไหนเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีบ้างแหละมีบ้างนิดหน่อยที่แบบโดนแอบถ่ายเวลาเราไปเดินห้างไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็โดนตอนแบบช่วงแรกๆตอนนี้เราก็เหมือนกับเขาก็รู้กันหมดแล้วแหละว่ามิวแบบว่าคบกับคนนี้เขาก็ไม่ได้แบบว่ามาตามถ่ายมาอะไรแล้วอะค่ะ
จริงๆเขาแบบ happy กับการที่แบบว่าเหมือนไม่โดนจับตาหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
จริงๆเขา happy นะเขาค่อนข้างจะชอบการเป็นส่วนตัวมากกว่าแหละ
เออแฟนคลับเริ่มแบบยอมรับมากขึ้นไหมจากตอนแรกเหมือนแบบอาจจะต่อต้านที่เรามีแฟนอะไรเงี้ย
แฟนคลับเขาโอเคนะคะเขาไม่ได้มีการต่อต้านหรืออะไรเลย